วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบผลบิ๊กมัมใน 3 map วันพีชชื่อดัง Blox Fruits Fruit Battlegrounds King Legacy มาดูกันว่าทั้ง 3 map นี้จะแตกต่างกันยังไง และ map ไหนจะเป็น map ที่ดีที่สุด ไปเริ่มกันที่ Blox Fruits จะไก่ตัน 6 หมัด หรือไก่ตัน 7 หมัด จนกระทั่งไปถึงไก่ตันเผ่า V4 tier 10 คุณภาพคุ้มค่า คุ้มราคาจากฟาร์มชั้นยอดที่ Naybux Shop ผลบิ๊กมัมใน map Blox Fruits นะครับผมเขาจะอยู่ในระดับนี่เลย mythic นะฮะ นี่นะครับผมเอาจริงเนี่ยผลบิ๊กมัมนะฮะมันเป็นอารมณ์แบบว่าการเคลื่อนย้ายวิญญาณเข้าใส่สิ่งของอะไรอย่างนี้นะแต่ใน map ส่วนใหญ่เนี่ยครับมันก็จะเป็น skill ของบิ๊กมัมทั้งหมดเลย ลักษณะตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนครึ่งแดงครึ่งขาวนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองกินกันเลย ลักษณะแปลกๆงำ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 นี่พอเรากินแล้วนะฮะเราก็จะมีเหมือนอารมณ์เหมือนเป็น ลูกสมุนของเราโผล่มา 2 ตัวนะครับทั้งซ้ายและขวา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในอนิเมะมันจะเป็นก้อนเมฆกับพระอาทิตย์เนาะก้อนเมฆที่เป็นสายฟ้า แล้วก็พระอาทิตย์ที่แบบมีพลังไฟนะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นหิมะหรือเปล่าโอเคเขาน่าจะเปลี่ยนใหม่นะฮะก็ถือว่าดูดีในระดับหนึ่งเลย ดูที่เรานะครับสามารถกดคลิกธรรมดาเพื่อเป็นการเสกสิ่งของเพื่อสร้าง damage ได้นะฮะอย่างนี้เลยนะ นี่เห็นไหม ซึ่งก็สามารถสร้างได้ไกลอยู่นะฮะประมาณนี้ไอการสร้างที่ว่าเนี่ยครับมันก็จะมีเนี่ยเห็นไหมไอต้นไม้เนี่ยมันก็จะทำ damage เรื่อยๆนะมันก็จะแบบเหมือนแบบเสกรากขึ้นมาทำ damage กับศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเนาะซึ่งเรานะครับสามารถเสกได้ตามจำนวนโอ้โหเดี๋ยวผมดูแล้วเนี่ย ซึ่งเราสามารถดูทางด้านขวามือได้เลยนะว่ามันสามารถใช้ได้กี่รอบให้นึกอารมณ์เหมือนแบบเป็นกระสุนนะฮะเป็นกระสุนมันก็จะ reload แบบนี้นะเห็นไหมเขียวๆพอถึงฟุบนี่แม่ก็จะเป็น5นะครับซึ่งเราก็สามารถ เสกมาด้วยการกดคลิกธรรมดาเลย นี่ ไอตัวนี้น่าจะเป็นแบบเพิ่มเลือดให้เราเพิ่ม mana ให้เรานะแต่ละตัวที่เสกมาจะไม่เหมือนกันนะครับและมีหน้าที่แตกต่างกันด้วยไอตัวนี้คือถือว่าค่อนข้างดีนะเป็นเพิ่มเลือดให้เราเนาะ ตัวนี้ดูสิ อันนี้เป็นหมูบินคืออะไรอะ คืออะไรครับเนี่ย <laughs> อย่างที่บอกว่ามัน skill มันค่อนข้างแตกต่างกันนะฮะต่อไปอันนี้ก็ยังหมูบินเหมือนเดิมมีโอกาสได้ซ้ำนะ อันนี้เป็นอุ้ย เป็นแบบปีศาจเห็ดนะฮะอันนี้มี damage ต่อเนื่องถ้าเกิดเข้าใกล้จะเป็น damage พิษนะฮะนี่ไง โอ้โหอย่างเท่นะครับผมอันนี้เป็นต้นไม้อันนี้โกงมากคือเขาจะเสกรากมาแล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย stun นะครับตัวนี้เหมาะสมกับการเอาไป PVP สุดๆไปเลย มีไหมอันนี้เป็นกบ กบทำไรแลบลิ้นอ๋อกบมันดึงเฮ้ยค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะเนี่ย นี่ฮะ <laughs> มันดึงนะฮะกบ โอเคก็เท่าที่เห็นก็น่าจะมีประมาณนี้นะ นี่ก็สามารถเสกได้รัวๆเลยนะฮะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคก็ถือว่าค่อนข้างโกงในระดับหนึ่งเลยนะฮะมาดูที่ skill แรกกันครับผม คืออะไรเอ่ย เป็นการพุ่งไปทำ damage นะเดี๋ยวต้องลองใช้กับมอนดู ว้าว ก็คือเป็นการแข็งฝั่งตรงข้ามด้วยนะ นี่แล้วก็ระเบิดโอเค แต่ระยะการพุ่งเนี่ยครับไม่ได้ไกลมากนะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เนี่ยแค่นี้เองนะครับผมเป็น skill ระยะใกล้ อ่ะต่อไปครับ ว้าว เป็นการอารมณ์เหมือนเรียกภูเขาไฟ เดี๋ยวต้องลองดูนะฮะ เดี๋ยวต้องลองดู อ่ะตรงนี้เลย ก็คือจะสังเกตว่าเมื่อกี้ไอตัวสีแดงๆมันจะพุ่งไปทำ damage นะฮะ อ๋อ skill แรกคือมันเป็น frost ก็คือไอตัวซ้ายมือที่เป็น frost เนี่ยฮะหิมะตัวนี้ใช่ไหมมันจะเป็นหน้าที่ของมัน เห็นไหมแต่ถ้าเป็นตัว X เนี่ยมันจะเป็นแบบระเบิดอย่างนี้ ซึ่งระยะการพุ่ง <laughs> ไม่ได้ไกลนะ ถ้าผมจำไม่ผิดผมคิดว่าผลบิ๊กมัมมันน่าจะเก่งกว่านี้นะก่อนที่มันจะเปลี่ยนไปเป็นแบบเนี้ย อ่ะเนี่ยดูสิ นี่นะฮะประมาณนี้ อ่ะก็จะติด burning ด้วยนะทุกคนต่อไปตัว C ครับ โอ้เป็นหน้าที่ของหิมะเนาะ ทำอะไรอ่ะ อ๋อก็คือพุ่งแล้วก็ทำ damage วงกว้างแต่ผมคิดว่าจุดโกงของผลบิ๊กมัมเนี่ยก็คือมันสามารถเสกไอ้พวกต้นไม้พวกอะไรพวกนี้มาได้นะอันนี้คือข้อโกงของเขาเลยนะจุดโกงเขาเลย นี่ผมก็มีดวงดาวแบบรัวๆ <laughs> โอเคลองตัว C ใหม่ครับ โอเคก็ทำ damage หิมะเฉยๆอ่ะโอ้ทำไมมันธรรมดาจังวะ <laughs> โคตรธรรมดานะครับเฮ้ยผล mythic มันน่าจะตึงกว่านี้ดิผมไม่รู้ว่าเขาเล่นกันยังไงนะบิ๊กมัมเนี่ยเห็นไหมมันแค่นี้เองอ่ะ นะฮะประมาณนี้ก็ถือว่าเล่นง่ายนะต่อไปตัว V อุ้ย โอ้ โห ทำไมตัว V มัน skill โดดจังวะ <laughs> คือแบบ skill คือมันโหดกว่า skill อื่นเลยนะฮะไอตัวนี้จะเป็นเลเซอร์นะครับผมเหมือนว่าปล่อยพลังขึ้นพลังไปเนาะเอา2ตัวมารวมกันเลยนะครับน่าจะเป็น ulti เลยตัวนี้ ซึ่งเราก็สามารถควบคุมทิศทางได้ด้วยนะโอเคเดี๋ยวลองใหม่ดู ไปเลยนี่ ทำ damage แบบรัวๆแล้วก็ระเบิดนะฮะ ประมาณนี้ต่อไปตัว F ครับ ก็จะเป็นการบินนะ ว่าธรรมดาจัง <laughs> ผมรู้สึกว่าบิ๊กมัมอันเดิมมันโอเคกว่านี้มันโอเคกว่านี้บิ๊กมัมอันเดิมอะแต่อันนี้เขาอาจจะทำเพื่อหลบลิขสิทธิ์หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะอันนี้บินก็ไม่ได้เร็วนะไม่ได้เร็วขนาดนั้นแต่ว่าก็สามารถขึ้นลงอะไรได้แบบปกติเลยนะอันนี้ควบคุมได้แบบ360องศาประมาณนี้ก็คือผลบิ๊กมัมใน Blox Fruits นะฮะส่วนตัวผมมองว่ามันยังไม่ค่อยเก่งพอควรของมันอ่ะมันระดับ mythic คือระดับสูงสุดในเกมเลยนะ <laughs> ผมรู้สึกว่ามังกรอะไรยังเก่งกว่านี้เลยนะฮะ หรือว่าคนเขาไม่ค่อยนิยมกันแล้วใช่ไหมบิ๊กมัมยังไงใครรู้ก็คอมเมนต์มากันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ King Legacy กันเลยครับผม Let's go ไก่ตัน KL สุลต่านรวยเพชรรวยเงินและมีการันตีดาบในตำนานสูงสุดถึง5เล่มคุ้มค่าคุ้มราคาครบจบในแพ็คเดียวที่ Naybux Shop ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน King Legacy เป็นที่เรียบร้อยนะฮะบอกตามตรงเลยว่า Big Mom ใน Blox Fruits เนี่ยผมค่อนข้างผิดหวังมากๆนะครับผมไอผมก็นึกว่ามันจะ skill เวอร์กว่านี้นะฮะแต่เท่าที่เล่นมาเมื่อกี้คือธรรมดามากผมว่าน่าจะเป็นสายเทคนิคนะ อาจจะไม่ได้เวอร์แต่มันอาจจะเก่งในด้านของเทคนิคนะฮะแล้วแต่คนนะโอเคมาดูที่ King Legacy บ้างนะครับผม มา รูปลักษณ์ของบิ๊กมัมในนี้นะฮะเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะ ก็คือจะตรงตัวอนิเมะเลย จะเป็นครึ่งสายฟ้าครึ่งไฟนะฮะ ลักษณะก็จะแบบครึ่งครึ่งแบบนี้เลย โอเคว่าแล้วก็กินเลยดีกว่า นี่มาครับผม ไม่มี combat นะฮะ ไม่สามารถกดคลิกธรรมดาได้นะ อ่ะ ตัว Z ดูสิ โอ้คือเราต้องอัญเชิญก่อนหรือเปล่า ใช่ไหม ต้องอัญเชิญก่อนนะฮะ ไม่งั้นเราไม่สามารถใช้ skill ได้เนาะ โอเค อัญเชิญมาก่อนฟึบนี่ มันก็จะเหมือนในอนิเมะเลยนะฮะไอ้ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นพระอาทิตย์นะ ปล่อยพลังไฟ อันนี้จะเป็นก้อนเมฆที่เป็นสายฟ้านะครับ อ่ะ ตัว X Thunder โอ้โห มันต้องแบบนี้นะครับผม ก็คือไอ้เจ้า Thunder เนี่ยฮะ มันจะขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ปล่อยสายฟ้ามาแบบปังปุริเย่นะครับผมแบบรัวๆ อ่ะดูสิฮะ นี่ แล้วแบบมันกลายร่างเป็นอันใหญ่นะ คือมันขยายตัวแล้วก็ปล่อยสายฟ้าลงมาทำ damage เป็นวงกว้างนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ stun ด้วยนะ โอเค ต่อไปตัว C ครับ เป็นของไฟเนาะ โอ้ย เป็นการพ่นไฟ แล้วก็มี damage burning ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมลองใหม่สิ สายฟ้า โอเค สายฟ้าก็เป็นสายฟ้าธรรมดา อันนี้ไฟบ้าง นี่รัวๆ แล้วก็ burn ติด burning แบบตายไปเลย โอเค อุ้ย ดูดีมากนะครับผม อ่ะ ต่อไปตัว V ฮะ คืออะไรฮะ อ๋อ เป็นการอารมณ์เหมือนฟ้าผ่าแบบรุนแรงนะตัวนี้ น่าจะ damage เยอะกว่า skill ตัว X นะ ตัว X มันจะเป็นแบบผ่ารัวๆ เอาไว้สร้างจังหวะเฉยๆ แต่ตัว V นี่น่าจะคือ damage เลยนะ ปึ้ง นี่ โอ้โห damage โคตรแรงนะครับ แล้วก็ติด stun ค่อนข้างนานอยู่นะ เออ ติด stun ค่อนข้างแบบนานระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่ะตัว B ดูบ้างสิ นี่ โอ้โห เฮ้ย รอบนี้ King Legacy เขามาว่ะนะฮะ ต้องยอมรับเลยว่า King Legacy เขามาจริงนะครับผม <laughs> ก็คือจะเป็นการที่ไฟเนี่ยพุ่งไปด้านหน้าแล้วก็สร้างเป็นเหมือนแบบว่าเสาไฟเนาะแบบนี้ ปึ้ง นี่แล้วผม in combat เรียบร้อยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวหนีก่อน โอเค ต่อไปตัว E ครับผม ก็จะเป็นการขี่นะ ซึ่งก็จะมีด้านล่างเหมือนกันว่าขี่ได้นานเท่าไหร่ ซึ่งก็นานนะ ค่อนข้างนานมากๆ แล้วก็บินเร็วสุดๆไปเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยผมรู้สึกว่า King Legacy เนี่ยน่าจะดูดีกว่า Blox Fruits นะ ส่วนตัวนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันเฟี้ยวกว่านะครับผม skill มันดูใช้งานได้จริงนะ ของไอ้ Blox Fruits นี่มันก็แค่พุ่งไปพุ่งมา <laughs> แต่อันนี้มันดูแบบเท่กว่านะครับผมประมาณนี้สำหรับ King Legacy นะฮะ เรียกได้ว่าดูดีเลย เป็นไงผมชอบ skill ตัว V มากเลยอะครับ Thunderbolt นะ เออ ตัวนี้ตัว C ก็ชอบนะ อาจจะไม่ได้ไกลมากแต่ถือว่าใช้งานได้อะนะครับเพื่อนๆ มันก็ถือว่าเฟี้ยวเลยนะงั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ Fruit Battlegrounds เลยครับผม let's go กล่องสุ่มไก่เทพไม่มีเกลือ และแพ็กไก่ skill ครบสุดคุ้มค่า แถมบริการฟาร์มที่ไว้ใจได้ที่ Naybux Shop ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ Fruit Battlegrounds ไปที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตาผลก่อนเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นไม่ใช่เป็นครึ่งนะไม่ได้เป็นครึ่งไฟครึ่ง สายฟ้านะฮะ คือผลเขาน่าจะเป็นก้อนเมฆแล้วก็แบบเป็นสีม่วงเอฟเฟกต์สีม่วงนะ เป็นรูปยิ้มคือค่อนข้างน่ากลัวเลยนะ ตัวนี้โอเค จัดไปนะครับผม เป็นระดับเทพนิยายนะฮะ หรือก็คือเป็นระดับสูงสุดเช่นกันนะครับ อันนี้มาแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นรหัสยืมมาจากร้าน Naybux เหมือนเดิมนะครับ <laughs> มันก็จะเหมือน King Legacy เลย ก็คือเหมือนอนิเมะก็คือจะเป็นแบบว่าพระอาทิตย์แล้วก็ก้อนเมฆนะครับผม นี่เป็นไง ดูหน้าตาซะก่อน <laughs> เยิ้มขนาดไหนนะฮะ ก้อนเมฆนี่คืออย่างดีนะครับผม ไม่รู้ไปโกรธใครมา ก่อนอื่นเลยนะฮะ เรามาดู skill combat ของเขาก่อนนะครับ นี่ เอฟเฟกต์เท่มากนะ ก็คือจะใช้ดาบฟันนั่นเอง แล้วก็จะได้ดาบมาด้วยนะฮะอันนี้ โอเค ต่อไปเลขหนึ่งนะครับ skill แรก จะเป็นการดึงเนาะ อันนี้ต้องสาธิตกับคนนะฮะกำลังเดินดุ่มๆตรงนั้นเลย สวัสดีครับพี่ ดึง เอา <laughs> ดึงไม่ติด คือมันต้องอยู่ในระยะที่ใกล้พอสมควรนะฮะ มา ติดแล้ว นี่ดึงมาฟันนะฮะ แบบนี้เลย ก็จะทำ damage แล้วก็กระเด็นเนาะ ต่อไปเลข2นะครับ คืออะไรวะ อุ้ย ฟันคลื่นดาบนะฮะ จะเห็นได้เลยว่าอุ้ยอะไรครับพี่ อะไรครับพี่ คืออยากโดนคลื่นดาบใช่ไหม อยากโดนคลื่นดาบว่างั้น จัดไป นี่ ก็จะทำ damage แล้วก็ติด burning นะฮะ นอกจากนี้เราก็จะได้ค่าวิญญาณขวามือมาด้วย ซึ่งก็จะเป็นเงื่อนไขในการแปลงร่างของเรานะครับ ต่างจาก2แบบก่อนหน้านี้ที่แปลงร่างไม่ได้นะ จะเห็นได้เลยว่า ไอ้บิ๊กมัมเนี้ย2 skill แรกใช่ไหม มันไม่ได้ใช้ไอ้ตัวซ้ายหรือว่าตัวขวาเลยนะครับ ยังคงเป็น skill ของเรานะ ก็คือการที่เราสามารถดูดคนได้ แล้วก็สามารถปล่อยคลื่นดาบไปได้นะฮะ โอเค มาดูที่ skill เลข3มันครับ โอ้ อันนี้ใช้สายฟ้าละ ก็คือจะเป็นการขี่สายฟ้า ข้อดีของ skill นี้คือมันโดนง่ายมากๆนะครับผม เราเนี่ยจะขี่บนฟ้านะ แล้วก็ปล่อยสายฟ้าลงมาด้านล่าง คนที่โดนเนี่ยก็จะถูกลากไปกับเราด้วยนะฮะ ในขณะเดียวกันก็จะโดน damage แบบต่อเนื่องด้วยนะครับผม นอกจากนี้จะเป็น skill ใช้ทำ damage แล้วใช่ไหม เรายังใช้เคลื่อนที่ได้นะฮะ ประมาณนี้เลย แต่ก็อาจจะไม่ได้เคลื่อนที่ขนาดนั้นนะ อ่ะ ต่อไปเลข4นะฮะ เดี๋ยวไปรีวิวเลข4ก่อนเลย ก็คือจะเป็นการเรียกไฟขึ้นมา นี่จะเป็น2จังหวะนะครับ ก็คือจังหวะแรกเนี่ย เราจะเป็นการ เฮ้ย เดี๋ยวไอ้คนนี้ เลือดเหลือน้อยเล่นเลยแล้วกัน <laughs> เลือดเหลือน้อย อ่ะเดี๋ยวผมรีวิว skill 3เหมือนกันนะ อ่ะดูนี่เห็นไหม เห็นไหมฮะ ก็จะโดน damage รัวๆ แล้วกระเด็นนะครับผม ประมาณนี้เลยนะ ก็คือ skill 3เนี่ยเล่นง่ายมากๆนะครับบิ๊กมัมในนี้ก็ถือว่าเป็นสายเทคนิคเหมือนกันต้องใช้เทคนิคพอควรเลยนะ โอเค ต่อไปเลข4ฮะ step แรกเนี่ยฮะเขาจะเป็นการดูด step 2เขาจะเป็นการปล่อย ตัว skill เนี่ยจะเป็นการย้ายพื้นที่ของศัตรูนะครับ โอเค ประมาณนี้ 1 2 เห็นไหม ก็จะไปโผล่ตรงนี้นะฮะ ดูกระเด็นไปนู่นแล้วเห็นไหม คือเราสามารถเคลื่อนย้ายศัตรูให้จากไกลๆเนี่ยมาใกล้ๆเราได้นะฮะ ก็จะมี damage 2รอบเนาะ แล้วก็ติด burning แบบยาวๆนะครับเนี่ย skill ตรงนี้สามารถ combo กับ skill แรกได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู 1 2จากนั้นแล้วก็ดูดครับ เอาตายเฉย <laughs> เอาว่ามันสามารถดูดได้นะฮะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับผม skill ทั้งหมดใน Fruit Battlegrounds นะฮะ skill แรกเนี่ยจะเป็นการดึงเนาะใช้ความสามารถตัวเอง skill 2จะเป็นใช้ความสามารถของดาบ skill 3จะเป็น Thunder ใช้ความสามารถของ Thunder skill 4ก็จะเป็นใช้ความสามารถของพระอาทิตย์เนาะต่อไปเลข5หรือก็คือการแปลงร่างครับ เราไม่จำเป็นต้องเก็บค่าวิญญาณให้เต็มนะ นี่ ก็คือไอ้เจ้า Thunder นะฮะจะเป็นที่ขี่ให้เราซึ่งไม่สามารถบินได้นะ มันก็จะบินอยู่เงี้ย ก็คือบินไม่ได้เหมือนแบบ2 map ก่อนหน้านี้เนาะแล้วไอ้เจ้าไฟนะก็จะอยู่ข้างบนเนาะดาบแล้วก็จะแบบเท่ขึ้นประมาณนี้นะครับผมอ่ะมาดูที่ skill แรกเลยฮะเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปนิดนึง อย่าง skill แรกก่อนหน้านี้คือเราดึงไปเราฟันรอบเดียวครับ แต่อันนี้เราฟันรัวๆนี่เป็นไง ลืมบอกไปเลยนะครับว่ามันสามารถดึงได้หลายคนด้วยนะ skill แรกอ่ะต่อไป skill 2ดูครับ ปล่อยคลื่นดาบเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เป็นคลื่นดาบที่ใหญ่ขึ้นนะฮะ เลข3ก็เหมือนเดิมเลย นี่แต่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ damage รุนแรงมากขึ้น เลข4ก็เช่นกันครับเหมือนเดิม นี่คือรูปแบบมันจะเหมือนเดิมเลย แต่คือเขาจะใหญ่ขึ้น ยาวขึ้น <laughs> แปลกๆ damage ก็รุนแรงมากขึ้นนะฮะ โอเค ประมาณนี้ และต่อไป skill เลข5ซึ่งเป็น skill ulti ผมรู้สึกว่า King Legacy ไม่มีนะ skill แบบปล่อยคลื่นพลังเนี่ย ผมรู้สึกว่าน่าจะมีแค่ Blox Fruits กับ Fruit Battlegrounds นะ โอเคมาดู ยิง ไป นี่ ดูความเวอร์วังซะก่อน นะฮะ คือเขาเนี่ยจะเป็นการรวบรวมพลังแล้วก็ปล่อยไปเป็นคลื่นอารมณ์เหมือนเลเซอร์นะทำ damage แบบรัวๆ skill นี้ไม่เชิงว่าล็อกนะฮะ คือมันมีโอกาสพลาดด้วยนะ skill นี้ แต่ใช้เนี่ยต้องใช้ให้ดีๆนะครับ กับการถ้าเกิดใช้โดนเป็น skill ที่ damage รุนแรงมากๆนะครับผม ประมาณนี้ และนี่คือบิ๊กมัมใน3 map วันพีชชื่อดังนะฮะ ส่วนตัวผมก็คงชอบ Fruit Battlegrounds แหละนะครับผม เพราะมันแปลงร่างได้อะไรได้นะ แต่2 map ก่อนหน้านี้มันก็เคลื่อนที่ได้เร็วเช่นกัน ยังไงเพื่อนๆชอบอันไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันแล้วกันนะฮะ ส่วนตัวผมยังคิดว่า Blox Fruits เนี่ยมันแปลกๆไปหน่อย หลังจากที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน drop ลงนะฮะสำหรับบิ๊กมัมเนาะ โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ